คุณกำลังปวดท้องอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณมี ห้า อาการเหล่านี้ สังเกตดีๆ ลำไส้คุณอาจจะกำลังผิดปกติ หนึ่ง ท้องอืดท้องเฟ้อ มากกว่า หนึ่ง ครั้งภายใน หนึ่ง สัปดาห์ สอง ท้องผูก เมื่ออาหารไม่ย่อย หรือว่าย่อยไม่ละเอียด ทำให้กากใยที่พร้อมจะขับถ่ายออกไป เป็นอุจจาระผิดปกติไปด้วย หากคุณมีอาการท้องผูกอยู่บ่อยครั้ง อาจเสี่ยงเป็นโรคริดสีดวงทวารได้อีก สาม ร่างกายไม่แข็งแรง ภูมิต้านทานต่ำ ถ้าเป็นหวัดไม่สบาย อาจเป็นเพราะว่าสุขภาพลำไส้ของคุณเนี่ยไม่ดี เพราะระบบภูมิคุ้มกันส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในระบบลำไส้ หากลำไส้ขาดความสมดุล ก็อาจทำให้ร่างกายเนี่ยขาดความสมดุลไปด้วย ส่งผลให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยต่ำลง สี่ เสื่องซึมอ่อนเพลีย ไม่สดใส อาการเหนื่อยง่าย เพลียง่าย มีผลมาจากความผิดปกติของลำไส้ เช่นโรคลำไส้รั่ว แต่หากมั่นใจว่าพักผ่อนเพียงพอ ไม่ได้ทำงานหนัก หรือว่าเครียดจนเกินไป อาจเป็นเพราะว่าความผิดปกติของลำไส้ ห้า ปวดท้องเฉียบพลัน อาการปวดท้องเกิดขึ้นรวดเร็ว ไร้สาเหตุ อาจมาจากการทำงานของลำไส้ที่เปลี่ยนแปลงกระทันหัน ตั้งแต่มีแก๊สในท้องมากไป ไปจนถึงลำไส้อักเสบ หรือว่าติดเชื้อ ซึ่งจะรู้สึกคลื่นไส้หรือถ่ายท้อง ถ้าไม่อยากพลาดความรู้ดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตาม หรือถ้าใครมีคำถามหรือว่าข้อสงสัย ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลย